หลายๆลำสิบลำเนี่ยไล่ชนไม่จอดนะครับ
น้องวาวานครับผมกำลังจะบินโชว์นะฮะ
เออร่วงเป็นท่อใหญ่มากเลย ดูท่าทางจะแข็งแรงมากนะครับ
นักพากย์ครับเจ้าทินนะ
บูมหลังเนี่ย ใหญ่มากนะครับจากอุดรนะครับ
อินเดอร์ชิกกี้ฮะ
อ่าโน้ตจะได้รู้ว่าท่าไหนเป็นท่าไหนภาคไป เยาวชนนะครับปีนี้ นะครับแชมป์เยาวชนนะครับ อ่าวันนี้บินฮอโอ้ผมได้ยินเสียงอะไรดังปัดนะ นะไปดูอาจจะเป็นโดนหญ้านะครับ อ่าครับขึ้นมาแล้วนะครับ ลอยตัวขึ้นมาแล้วอ่านี่จะ ลองขยับตัวนะเปิดไอเดนนะครับ วาบแล้วครับ
อืม
มาแล้วครับหมุนจุดจุดปีลิเวทป่ะเนี่ย ตับตับตับไปนะครับ
แน่น
เออเอา วาบ หมุนซ้ายขวานะครับ อ่าปีลูเอทนะครับบินเป็นวงกลม อ่า ผสมผสานหมุนหางกันไปนะครับ
โอ้ยเสียง
เสียงมันนี่เร้าใจจริงๆ เสียงมันได้ที่เลยบ๊อบบี้ ลำน้ำมันเธอไปไหน
จอดครับผม
อืม นะครับ สุดยอดอันนี้นักบิน แชมป์ เยาวชนนะครับเยาวชนแห่งชาติ
อืม
บินขนาดนี้มีสปอนเซอร์แล้วนะโน้ตโน้ตฮอบบี้ใช่ไหมสปอนเซอร์เนี่ย มีสปอนเซอร์แล้วใช่ไหมเนี่ยเป็นค่าย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล Power นะครับ
อืม
เบิกอะไรได้ตลอดเวลา <laughs> อย่างนี้มันก็น่าบินนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอเค
สุดยอดสุดยอดเอ้
ยอดเยี่ยมมากครับ
สุดยอดฮะโอ้ฮะ
โอ้
อืม
เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่
ตั้งแต่อายุห้าขวบ แสดงว่าพ่อพาเล่น
ใช่ครับ
เล่นมาตั้งแต่อายุห้าขวบนะครับ โอ้ทำวงกลมได้เนียนมากครับ สวยมากเลย ทั้ง TikTok ทั้ง ซี วี เอ ได้นิ่มนวลนะครับ ดูแล้วไม่ปวดหัว อ้าวจบแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะดับเครื่องลง ว้าว
สุดยอด
มา ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ยอดครับยอดครับ
สุดยอดครับสุดยอดได้ชมเป็นขวัญตา นะครับ